ก็เป็นการติดเครื่องนะคะ ลองวอร์มเครื่อง สำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องของ อีซุ 3000 เทอร์โบนะคะ ติดไว้ได้นานหรือยังคะเนี่ย ติดเครื่องไว้ได้นานหรือยัง จะ5 ชั่วโมงแล้วเป็นการติดเครื่องนะคะ ดู ก็เกือบจะครึ่งวันเข้าไปแล้วนะคะสำหรับในเครื่องของเราตัวนี้นะคะ ก็แรงดีรอบเครื่องได้ นิ่มเลยโอเคเลยใช่ไหมโอเคนะคะ ช่างบอกว่าเครื่องตัวนี้ฟิตมากนะคะ ก็เป็นเครื่องแบบมาแบบเดิมๆเลย ไม่ได้ฟิตอะไรมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการนะคะรื้อด้านในนะคะ เช็คตัวของ ไส้กรองนะคะ ลูกยางนะคะ ก็เราจะมาติดกับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์อีซุ 3000 นะคะ ถ้าใครอยากแรงนะคะ มีเครื่องสูบเดียวอยู่แล้วนะคะ อยากให้เราเข้ามาติดตั้งเป็นวางเครื่องยนต์ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้คิวงานวางเครื่องยนต์ของเราก็ ไล่จัดส่งออกกันไปทีละคิวทีละคันกันแล้วนะคะ รับรองนะคะมาที่เรานะคะ ทิ้งรถไว้ไม่นานนะคะ เรา ทำการติดตั้ง ให้ได้เลยนะคะ ไม่เกิน1อาทิตย์นะคะ ถ้าคิวไม่ยาวนะคะ ไม่เกิน1อาทิตย์ก็สามารถรับรถไปใช้งานได้เลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่แตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เบอร์โทรก็ 089-2411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 080-663-0489 สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบ อีซุซุ 3000 นะคะ สนใจราคาติดตั้ง turn เครื่อง turn เกียร์นะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ โอเค ก็เอามาขึ้นกับเครื่องนี้นะคะ ถ้าเครื่องฟิตๆแบบนี้ก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นาน 3 วันน่าจะเสร็จ 3 วันรู้เรื่อง โอเค <laughs> ช่างบอก 3 วันรู้เรื่องนะคะ ถ้าเครื่องมาสภาพแบบนี้นะคะ แบบโอเคฟิตๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค สนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ